ก่อนที่จะหัดเขียนลาย โดยเฉพาะลายไทยคุณจะต้องหัดซึมซับธรรมชาติก่อน หัดดูโน่นดูนี่ รอบตัวไปก่อน แถวนี้มีต้นหมากรากไม้พอที่จะคิดดัดแปลงได้ ลายไทยนั้น จะว่าไปแล้ว ก็เอามาจากของจริงในธรรมชาติ แต่เอามาปรับปรุงแต่งด้วยฝีมือช่างแต่ละคน ไม่ลอกเลียนแบบธรรมชาติ ถ้าลอกแล้ว ก็ไปถ่ายรูปเอาดีกว่า จะสะดวกกว่า สมัยก่อนฝรั่งเข้ามาค้าขายในสยาม มาเห็นภาพวาดฝาผนังโบสถ์เข้า ก็ไม่รู้จักว่าของดีของงาม กลับไปเห็นเป็นภาพที่น่าเกลียด ไม่มีระยะใกล้ไม่มีระยะไกล ไม่เหมือนของจริงๆอย่างรูปวาดของฝรั่ง เขาไม่รู้หรอกว่าคนตะวันออกไม่ลอกแบบธรรมชาติ แต่จะประดิษฐ์ประดอยขึ้น มาใหม่ให้งามกว่า และเด่นชัดกว่าเดิม บางทีเราก็จะจับเอาแต่เส้น แต่เข้าโครงที่งามจับใจ เพราะเรารู้จักว่าความงามของเส้นน่ะ มากกว่าความงามของแสงและเงาอย่างฝรั่ง แล้วก็ดูเอา แม้แต่ใบไม้ใบเดียวนะ ยังมีเส้นสายที่งามเกลี้ยงเกลา เหมาะที่เราจะมาเพิ่ม ความโค้งเพิ่มลายเพิ่มอาการไหวสะบัด ก็จะกลายเป็นลายไทยอันงดงามตามฝีมือช่างได้ อย่าปล่อยใจให้ขุ่นมัว บางทีของดีของงามอยู่ตรงหน้านี้เอง มองไม่เห็นเพราะโทสะโมหะบังทั้งหมด
คุณอุมาไปเสียตั้งนาน รอจนหลับแน่
คุณมาขึ้นลายสิคะ จะได้รีบทำ
อุไรสมพรไปเถอะ ฉันปักเอง
อ้าว
อ้าว
ฉันอาจจะพักสักหน่อยอ่ะ ตาลายนิด
แหมคุณอุมาตาลายอะไรกันฉันสิตาลายพักอยู่ตั้งนาน
ๆอ้าว ฉันก็ว่าอุไรตาลายนะสิ ถึงได้ให้พักได้ไง ไปเถอะ
คุณมาทีเลิกเล่นแบบนี้ยังก็ไม่รู้นะ
แง้มมองผ้าทองผืนน้อยเรียงร้อยหลากหลายทอดใจนึกภาพของความหมายนั้น ลวดลายสีสันต่างกัน ชีวิตผูกพัน กับวันครั้งก่อนย้อนชวนให้คิดถึงวันเก่า เรื่องราวชีวิต อดีตยังฟัง ที่ยังไม่จางยังอยู่ในฝัน กับวันของเราวันเก่าวันนั้นที่ผูกพันผ้าทอง ร่องรอยภาพความหลังนั้นซับซ้อนผูกพันเมื่อวันหมุนผ่าน คลายเป็นความฝัน ในใจ ยังมีความหวัง ยังรักห่วงใย ทุกลมหายใจ ที่ยังเก็บไว้ เรื่อยมา
คุณยา ทีหลังอย่าเอาขิงแก่มาให้ฉันกินนะเผ็ดจะแย่อยู่ละ
แก่แล้วมั้งคะหม่อมฉันว่าหม่อมฉันเลือกแล้วนะมั้งคะ
ทีหลังไม่ต้องเลือกนะ
มั้งคะคราวหน้าให้พวกนี้เลือก
ดี ท่านหญิงบุษบาน่ะ ยังไม่เลิกเศร้าโศกสักทีเลย ฉันน่ะกลุ้มใจกลุ้มใจนะถมยา
ทรงชวนท่านหญิงเสด็จออกไปไหนๆบ้างสิมั้งคะ อยู่แต่ในวังอย่างเงี้ยจะทรงลืมได้ยังไง
จะไปไหนล่ะฉันไม่รู้จะพาไปไหนนะ จะพาไปตากอากาศหัวหินหรือก็ยังไม่ถึงเดือนเมษาเลย อ้าวแม่มารตี มาเฝ้าฉันได้นะวันนี้ หายไปซะหลายวันจ้ะไปมัวทำอะไรอยู่จ๊ะ
หม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรมากเพคะหม่อมฉันจะมาทูลลาเพคะ
แหมแม่คนนี้ นี่หล่อนเนี่ยจะถามสารทุกข์สุขดิบฉันก่อนจะลาน่ะไม่ได้หรือไง พ่อแม่หล่อนเนี่ยก็ให้หล่อนมาอยู่กับฉันตั้งเล็กๆนะไม่ใช่ฉันนะไปขอหล่อนมาหรอกนะยะ
หม่อมฉันก็มาอยู่แล้วไงล่ะเพคะ
ก็ให้มาอยู่ในวัง มหัดกิริยามารยาทให้เป็นผู้ลากมากดีไม่ใช่วิ่งโคลมโคลมโคลม
หม่อมฉันออกกำลังกายนะเพคะ
แม่เอ้ยออกกำลังกายทั้งวันทั้งคืนเหรอฮะจะไปหัดกีฬาโอลิมปิกหรือไง ฮะฉันอยากจะรู้นะ นั่นอะไรอะฮะ ปากคอไม่ให้แดงจัดจ้านอย่างนั้นล่ะ จะไปเปิดสกาที่ไหนก็ไปนะ แต่ที่นี่ในวังอ่ะฉันไม่ชอบ เช็ดออกให้หมดนะเช็ดให้หมด หล่อนจะไปไหนก็ไป จะลากลับบ้านก็ไปได้ละ เดี๋ยวจะว่าฉันน่ะหน่วงเหนียวกักขังหล่อนไว้ ออกไปได้ ทอมยา ฉันเบื่อแม่เด็กคนนี้จริงๆ
โดนเล่นงานซะงอมเลย ไม่ทรงไว้หน้าเลย ต่อหน้าใครต่อใคร คุณมาลาตีนะ หน้าจ๋อยไปเลย ไอ้ที่เคยกลางไว้น่ะ ก็ไม่มีเหลือ เดินคอตก เพราะใครๆอ่ะเขาก็ได้ยินกันหมด เขาว่า ออกไปข้างนอก ก็ชอบไปเที่ยวเตร่ ไปเต้นรำที่นู่นที่นี่ ไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาคิดยังไง ถึงได้ส่งลูกเข้ามาอยู่ในวัง คนอยู่วังเนี่ย มันต้องชอบวัง วังอะไม่เหมือนข้างนอก อย่างอุมาเนี่ย เหมาะ สำหรับอยู่วัง
ช่างขยันทำจริงๆ อย่างเนี้ยเห็นจะต้องให้รางวัลจนหมดตัวซะละ ดีละ จะได้ไปอยุธยาสักทีหนึ่ง แต่ไม่อยากแต่งดำทั้งชุดหรอก ใส่เสื้อขาว นุ่งสิ้นดำอย่างเนี้ย ออกงานทางนู้นก็คงจะเหมาะ ไม่ฉูดฉาด แต่ก็โก้พอประมาณ เพราะเป็นงานใหญ่ เป็นงานเสด็จพระราชดำเนินซะด้วยสิ ท่านหญิง ไปกับป้านะลูก เสด็จลุงเสด็จอาก็ไปด้วย ไปเช้าเย็นกลับไม่ต้องค้างคืนหรอก
หญิงขออยู่เฝ้าวังเพคะ
โธ่ท่านหญิง ไปกับป้าสิลูก จะได้สดชื่นบ้าง
ไม่ค่ะหญิงไม่อยากไปไหน
อุมา ไปกับฉันนะ ยังไม่เคยไปอยุธยาไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เคยไปเพคะ
ดีละ จะได้ไปกันสักทีหนึ่ง แต่งสีดำสีขาวหรือสีเทาก็ได้ แต่อย่าใส่สีฉูดฉาดนะ
เพคะ
ทุกลมหายใจ ที่ยังเก็บไว้